โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจพารวยทาง YouTube นะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ทางช่อง YouTube ของโจพารวยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แอดนำแน่เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดติดตามให้นำแน่ ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำเนาะค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้แอดเนาะค่ะ งวดนี้มีข่าวดี คลิปนี้มีข่าวดีค่ะ ดีมากๆเนาะค่ะ ปู่มาแล้วเด้อบัดนี้เนาะค่ะ เมื่อเช้าแฟนจันเส้นขาเนาะค่ะ ได้คุยกันกับเพิ่นแล้ว ตามทุกมื้อเนาะค่ะ ตามทุกวันเลย ตามแบบกระชั้นชิดเนาะค่ะ ตามวิทยุเครื่องใหญ่ แอดตามวิทยุเครื่องใหญ่ให้ FC คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ ย้านบ่ได้กัน โอ้ย <laughs> จะแม่นดีคักเนาะ ปู่ก็ห่วงลูกห่วงหลานคือเก่า งวดนี้เทิงมา เทิงย่างมาเนาะค่ะ เทิงเว้า เทิงจ่มเพิ่น เทิงเดิน เทิงจ่มพะนะ ปู่มางวดนี้ ปาด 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 มาแล้ว มาแล้วเด้อ FC องค์ใหญ่ขนาด ปู่นี่รูปร่างใหญ่มากๆเนาะค่ะ ใหญ่ส่ำตึกห้าชั้น 10 ชั้นเนาะค่ะ องค์ปู่รูปร่างใหญ่เนาะ เป็นที่น่าเกรงขามเนาะค่ะ รูปร่างเพิ่นใหญ่ เอามาอีกละ วิทยุเครื่องใหญ่ วิทยุเครื่องใหญ่ส่ำรถทัวร์ แบกมาตั้งแล้ว บัดนี้ตั้งอีหลีเด้บาดนี้ ตั้งแล้วก็ประกาศรางวัลที่ 1 พร้อมดีกว่า FC โอ้ยเนาะ สำหรับคนที่กดรอเนาะค่ะ กดรอ รอวิทยุมื้อนี้มาแล้วเนาะค่ะ สมความมุ่งมั่นปรารถนา ปู่มาเปิดรางวัลที่ 1 ให้ พร้อมตัวเลขหกตัวเลยดีค่ะ ตัวเลขหกตัว รางวัลที่ 1 แล้วก็เลขสองตัวเนาะค่ะ ทั้งเลขหกตัว เลขสองตัว เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อเอฟซี ว่าจั่งใดเนาะค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ต้องได้ 8 นาที 10 นาที ใจเย็นๆ เด้อค่ะ อย่าใจร้อนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี้เนาะค่ะ เมื่อวานนี้แอดก็ได้รับที่แฟนจันส่งมาให้แอดเรียบร้อยเนาะค่ะ อันนี้เป็นปู่ศรีเงินนาคราชเนาะค่ะ องค์ปู่ศรีเงินนาคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ อันนี้เป็นคาถาเนาะ คาถาเพิ่นกะ กายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี ปู่ศรีเงินนาคราช วิสุทธิเทวาปูเชมิ เนาะค่ะ เนี่ย 3 นิ้ว กว้าง 3 นิ้ว สูง 6 นิ้วเนาะค่ะ งามบ่เอฟซี แอดได้รับมื้อวานนี่เนาะ หมายเลขเนาะค่ะ หมายเลขของที่ส่งมานี่ก็มี 50 เนาะค่ะ มี 72 มี 50 แล้วก็มีเลขอีกอย่างแน่นะ มีเลขอีหยังอีก มีเลข 68 86 พร้อมนะ ในเลขนั้น เดี๋ยวเด้อแอดสิวัดฐานให้เบิ่งเนาะ ฐานที่อยู่ ความกว้างเนาะค่ะ ถ้าตีเป็นความกว้างนี่สิประมาณ 3 นิ้วเนาะค่ะ 3 นิ้วพอดี นี่ ความกว้าง 3 นิ้วเนาะค่ะ แอดได้รับเมื่อวานนี้เนาะค่ะ 3 นิ้วพอดีองค์นี้ แฟนจันส่งมาให้เนาะค่ะ 3 นิ้ว บัดนี้ความสูงเนาะค่ะ มาเบิ่งความสูงกัน ความสูงของปู่นะ 6 นิ้วพอดี 6 นิ้วพอดีเป๊ะเลย เห็นบ่เอฟซี ความสูง ความสูงนะคะ ความสูง อยู่ที่ 6 นิ้ว 3 คูณ 6 ป๊าดโธ่ ได้รับแล้ว ออกอีหลีบ่เหรอ สิออกอีหลีบ่ปู่ 36 39 นี่ไหม ปาด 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 ปางนี้เนาะค่ะ ปางนี้เป็นปางนั่งกินเด้ ปางของปู่นี่เป็นปางนั่งกินนอนกินเด้ เป็นปางที่สบายที่สุดเนาะ บ่แม่นปางที่ลำบากเด้ ที่ปางที่สบายที่สุด นี่ เอาออกก่อนเนาะ งามบ่คะ งามบ่ 3 คูณ 6 มีเลขบ่เนาะ ผู้ใดเห็นบ่ ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยัง เอา เบิ่งซอยกัน หาผู้ใดมีโชคมีลาภเนาะ หาผู้ใดตาถึงตาดีแหม แอดเพิ่งได้รับเมื่อวานนี่แหม แล้วก็มาทันเนาะค่ะ มาถึงก่อนตัวเลขรางวัลที่ 1 พร้อม เนี่ย เห็นบ่ เอฟซี ว่าเป็นเลขหยังบ่ ผู้ใดเห็นเลขหยังคอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้ะ อย่าอักเอาผู้เดียว <laughs> เด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ ผู้ใดตาเห็นอีหยังแน่ บอกแหน่เด้อ บอกแหน่เด้อ ตาเลขอีหยังแน่ เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ ดูช่วยกันนะคะ อันนี้ขยายแบบใหญ่สุดแล้วค่ะ อันนี้เป็นรุ่น 3 คูณ 6 นะคะ เห็นบ่ค่ะ เนี่ย 3 คูณ 6 นิ้ว ผู้ใดเห็นเป็นเลขอีหยังก็บอกแหน่เด้อ แอดค่ะ เนี่ย นำมีบ่ค่ะ นำเลข นำฐาน นำหยังสิ ปู่ให้ คันแม่นเลขสิมีนำฐานก็ชัดเจนปรากฏให้เห็นแหน่ค่ะปู่ ให้เพิ่นเห็นนำแหน่ ตัวใดค่ะ ตัวใดค่ะปู่ ป๊าด เตะเข้าโกเจ้าของอีกเลยบัดนี้ โอ้ย แอดเห็นอยู่แต่ว่าสิเห็นคือกันบ่ ปกติแอดเบิ่งสิ แอดบ่เคยเห็นตัวเลขจักเทื่อเด้ เอฟซี นี่ขยายจนใหญ่เนาะ เห็นฮอดเล็บมือ ลายนิ้วมือ ขยายใหญ่หลาย เดี๋ยวสิเอาแนวจิ้มก่อนเนาะค่ะ นี่แหม สละว่างั้นคือเห็นอยู่ ไปใส่แล้ว นี่แหมค่ะ สละ แอดเห็นอยู่หม่องนี้ไหม นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ หม่องมุมนี่ล่ะ เห็นเป็นเลข โอ้ยเนาะ คันเว้าไปก็สิเตะเข้าโกเจ้าของอีกคือว่า เห็นบ่ เอฟซี ไผเห็นเป็นเลขหยังก็เห็นคือกันบ่เอา แต่ว่าเลขที่ 3 นี่ แอดเห็นเป็นเลข 7 อยู่ นิ่งๆ มือนิ่งๆ อะ จัก เห็นเป็นเลข 7 อยู่เด้ค่ะ เอฟซี ตัวที่สองบ่ชัด เห็น 37 โอ้ย แอดเห็นเลข 37 แล้วก็เลขอิหยังข้างหน้า แม่นเลข 0 เหรอวะ 037 นะ แอดเห็น อย่าว่าเตะเข้าโกเจ้าของแล้วก็เห็นอยู่ในนี่เนาะ เอา ข้างนี้นำแน่ เนี่ย อันนี้ก็ข้างนี้เนาะค่ะ เบิ่งฐานเด้บัดนี้ ให้เบิ่งฐานเนาะค่ะ หาผู้ใดเห็นเนาะค่ะ ผู้ใดเห็นเอา ดูฐานเนาะค่ะ ปู่ คันแม่นมีเลขให้เพิ่นเห็นนำแน่เด้อค่ะ ปู่เด้อ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ มีบ่ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์บอกแอดนำแน่เด้อ ใต้ฐานเนาะค่ะ อันนี้ใต้ฐาน เพราะว่าแอดก็ได้รับเมื่อวานนี้เนาะค่ะ ได้รับเมื่อวานนี้ ได้รับเมื่อวานนี้ช่วงแลงช่วงเย็นเนาะ มาทันเลขหกตัวพอดีเนาะค่ะ อยากตั้งให้อยู่ค่ะ ว่าเป็นรุ่น 39 36 เนาะ รุ่น 36 39 นี่ล่ะ รุ่นนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่น 3 คูณ 6 ไหมคะ ผู้ใดอยากได้เนาะค่ะ ใครผู้ใดอยากได้ อยากไปกราบไปไหว้ อยากให้ปู่ไปอยู่นำ กะองค์ละ 999 บาทเนาะ สั่งจองได้แล้วค่ะ สั่งจองได้ทั้งแฟนอาจารย์เซียนขาเลยค่ะ บัญชีเดิม งามๆ ไหม บอกเลยเด้อ ปู่รางวัลที่ 1 เพิ่นก็บอกแล้วล่ะ รางวัลที่ 1 ก็หลายเนาะ ทั้งเว้าทั้งจ่มว่าซั่น งามบ่ เอฟซี งามบ่ ปู่งามบ่ ฮู้เบิดเด้ค่ะ ผู้ใดเว้าอิหยัง เอาเพิ่นไปแล้ว ไปจ่มไปเว้าหยังจั่งซี้ เพิ่นก็รู้เด้ เพิ่นฮู้ทุกอย่าง รู้ทุกอย่างเลยค่ะ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ฮู้เด้ อุ้ย แป้งคูออกแล้วมัน เอา งาม งามเนาะปู่เนาะ เป็นแป้ง ใส่นำกระเป๋านี่ล่ะ ไปไสก็ไปนำกัน ใผสนใจก็บัญชีเก่าค่ะ บัญชีเดิมเนาะ เอา บัดนี้แอดก็สิเว้าให้ฟังนี่บัดนี้ นี่สำหรับแนวทางเนาะค่ะ แนวทางตัวเลขที่แฟนอาจารย์เซียนขาหรือปู่มาให้ตั้งแต่ต่องวด ให้แต่แรกเลย ก็คือ 370 แล้วก็ 93 เนาะค่ะ 93 แต่ตัวกันของเพิ่นคือ 360 นี่ค่ะ เพิ่นให้กันไว้ 360 เนาะค่ะ ย่านลดหนึ่งแต้มเนาะ แล้วก็ 93 ก็คือ 63 นะคะ อันนี้ต่องวด ต่องวดเด้อค่ะ แต่โซ่ที่แรกก็คือโซ่แต่ 370 เนาะค่ะ เอ้า ผู้ใดได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้บ้างแล้วก็ดีใจนำเนาะค่ะ บัดนี้สิเว้าความฝันให้ฟังเด้อ ฟังเด้อ เอฟซี บัดนี้เด้อ ฟังดีๆ คันเว้าบ่ถูกใจก็ขออภัยเด้อ กราบขออภัย เพราะว่าแอดก็พยายามเรียบเรียงคำพูดคำจาของเพิ่นอยู่ ตั้งแต่แรกเนาะค่ะ ตั้งแต่ก็ถามเพิ่นหลบไปหลบมาหลายรอบเนาะ ปู่มาตั้งแต่ตี 4 เนาะค่ะ ตี 4 ถึงตี 5 มาเวลาเดิม มาแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้แล้ว ย่างมา ปู่ย่างมา เว้าไปนำ เว้าก็คือจ่มล่ะ ภาษาบ้านเฮาก็บ่นน่ะนะ ภาษาไทยคือบ่นก็จ่มไปนำ เพิ่นว่าอิหยัง เพิ่นว่า ก่อนกูสิให้ตัวเลขรางวัลที่ 1 ก่อนกูสิเปิดวิทยุให้ฟัง เพิ่นสิพูด ขออนุญาตพูดภาษาที่เพิ่นพูดเนาะค่ะ ก่อนกูสิเปิดวิทยุให้ฟังรางวัลที่ 1 กูขอเว้าแหน่ เพิ่นว่า กูขอจ่มขอเว้าแหน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ ลางคนบูชาเพิ่นไปแล้ว บูชาเพิ่นไปแล้วก็มีแต่จ่มหั้นนะ มีแต่เว้าว่าให้เพิ่นแหม บางคนเนาะค่ะ เฉพาะเป็นบางคน บัดนี้ยามกูให้แล้วคือบ่เอา เพิ่นว่า เพิ่นว่ากูขอจ่มก่อนซะเถาะ เพิ่นว่า จั่งให้ฟังวิทยุ <laughs> โอ้ยเนาะ ฮู้ดีทุกอย่างเนาะ ปู่นี่แหม ผู้ใดเนาะไปเว้าไปจ่มให้เพิ่น อย่าจ่มเด้อ เอฟซีเด้อ แต่ว่าหลังจากทำบุญถวายน้ำทุกครั้งเนาะค่ะ ถวายน้ำทำบุญให้ปู่ทุกครั้งนี่ เพิ่นก็มาให้แหมค่ะ เพิ่นก็มาให้แนวทางโชคลาภตลอด เพิ่นอยากให้ทำบุญบ่ เพราะว่าน้ำนี่ วิ่งเร็วคือหยังนี่เนาะ น้ำนี่ ถึงเร็วค่ะ หล่อเลี้ยงร่างกาย 32 ส่วนในร่างกายของคนมีแต่น้ำทั้งนั้นนี่ เป็นเลือด เป็นน้ำ เป็นหนองเนาะ ไปถวายน้ำ ไปถวายทำบุญให้เพิ่นนี่ โอ้ย คักแน่เนาะ เพิ่นก็ได้ยินเด้ค่ะ เว้าอีหยังเนาะค่ะ ผู้ใดเช่าบูชาเพิ่นไปแล้ว เว้าอีหยังเพิ่นก็ได้ยินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ เพิ่นฮู้อยู่เด้ค่ะ ปู่ เพิ่นใส่ชุดขาวมาคือเก่า เอฟซี ใส่ชุดขาวมาเหมือนเดิม หิ้ววิทยุ เครื่องส่ำรถทัวร์ มาคือเก่า รูปร่างใหญ่หล่อเนาะค่ะ รูปร่างใหญ่ สูงเนาะค่ะ ส่ำตึก 10 ชั้นล่ะ แฟนอาจารย์ก็โตเล็กนิดเดียวเนาะ แหงนหน้าเบิ่งเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็เลยว่า เอ้า สิเปิดให้ฟัง เพิ่นว่า เว้าแล้ว เพิ่นเว้าแล้ว เพิ่นก็เลยว่า เอ้า กูสิเปิดให้ฟัง ฟังเด้อบัดนี้ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 สิงหาสิฮอดนี่ เพิ่นว่า สิฮอดนี่แหม เสียงวิทยุอะดังดังว่าซั่น จนแสบแก้วหู ดังแฮงหลาย เสียงวิทยุเครื่องนี้ดังแฮงมากๆ เพิ่นว่าคันไผบ่ซื้องวดนี้เซาซื้อซะ เพิ่นว่า คันไผบ่ซื้องวดนี้เซาซื้อซะ ว่าซั่น มันออกอีหลีเด้ เพิ่นว่านะ มันออกอีหลี เสียงวิทยุดังแฮงมากๆ เนาะค่ะ ดังหลายจนปวดหัวผู้ฟังก็ได้ บัดนี้เพิ่นว่า แฟนอาจารย์เพิ่นก็รีบเขียนนี่เนี่ย หลังจากรางวัลที่ 1 นี่ย้านลืมเนาะ เพิ่นก็ย้านลืมคือกัน แฟนอาจารย์ พอฟังวิทยุเนาะค่ะ ฟังวิทยุประกาศผลแล้ว เพิ่นก็ทบทวนความคิด รีบลุกขึ้นมาเขียนไว้ เพราะว่ามันเป็นเลขหกตัวแม่ค่ะ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นย้านเพิ่นลืม ย้านเอฟซี ย้านสายบุญบ่ได้เนาะค่ะ เอา บาดนี้เพิ่นว่างวดวันที่ 16 สิงหาสิออกงวดนี้ ฟังเด้อ ว่าซั่น เลขล่างสองตัว เลขล่างสองตัวคือ 39 ว่าซั่น บ่แม่น 93 เพิ่นว่าจั่งซี้ เลขล่างสองตัวคือ 39 บ่แม่น 93 เด้ เอาบัดนี้ อันนี้เสียงวิทยุนี่ค่ะ เสียงวิทยุนี่บ่แม่นเสียงคนเว้านี่ เลขล่างสองตัวคือ 39 บ่แม่น 93 เอาบัดนี้หมุนเลขใหญ่บัดนี้ ไปฟังเลขใหญ่ เลขใหญ่ก็สิออกแล้ว บัดนี้เลขที่ออกว่าซั่น เสียงวิทยุว่า เลขที่ออก 451 370 451 370 โอ้ย มักบ่พี่น้อง มักบ่บัดนี้ มักบ่ ได้ยินบ่ ปู่ก็ถามอีกเนาะ ถามว่าได้ยินบ่ เพิ่นก็เลยตอบไปว่า ได้ยินแล้ว ได้ยินคักไปนะ เพิ่นถามว่าได้ยินคักไป ผู้เลยตอบก็เลย แฟนอาจารย์ว่าได้ยินคักแล้ว ได้ยินแล้ว เออ เอา คันได้ยินแล้วบัดนี้ พ่อก็สิไปเด้ เพิ่นว่า ผู้ตอบก็ตอบคักอยู่เด้ ได้เสียงดังปานนี้ บ่ได้ยินจั่งใด ว่าซั่น <laughs> ป๊า เสียงบักอย่างดัง เพิ่นว่า คันเพิ่นว่าคันได้ยินแล้วบัดนี้พ่อก็สิไปเด้ บัดนี้เพิ่นว่า กูสิปิดวิทยุแล้วเด้อบัดนี้ ว่าซั่น ได้ยินแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เว้าอีกว่า เดี๋ยวกูสิพาไป กูสิพาสูไปเฮ็ดบุญอีก ว่าซั่น เพิ่นว่า เดี๋ยวกูสิพาพวกสูไปเฮ็ดบุญอีก ว่าซั่น เพิ่นว่าเท่านี้ ว่าซั่น อันนี้แฟนอาจารย์เซียนขาเว้าหมดแล้วเนาะ แอดก็เขียนไว้นำ เขียนไว้นำเนาะนี่ เพราะย้านลืมแหม ก็กราบขออภัยเนาะ คันพูดจาบ่สุภาพก็ได้เนาะ แต่ว่าปู่เพิ่นบอกมาตามนี้ เลขเนาะค่ะ ตัวเลขทั้งหมดหกตัว คือตัวนี้เด้อค่ะ เนี่ย ส่วนเลขล่าง มันออก 39 มันบ่แม่น 93 เพิ่นว่า ชัดเจนแล้วเด้อ เอฟซี บัดเด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้แอดนำแน่เด้อ เป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะ ก็ขอกราบขอบคุณสำหรับคนที่โอนมาซอยอาจารย์เนาะค่ะ ซื้อซ้อน ซื้อถ้วย ซื้อชาม ซื้อถวายวัด ป่า วัดอิหยังก่อ วัดธรรมสารอิหยังบ่ แอดก็ลืมนะ ที่อาจารย์ไปทำบุญนะ มักบ่ค่ะ เอฟซี ชอบบ่ค่ะ เป็นไง ถืกใจบ่ ถืกใจบ่ค่ะ ได้แล้ว เรียบร้อยแล้วเด้อ เอฟซี นี่ล่ะ ตามนี่ล่ะ เว้าแล้วมัน ทำบุญถวายน้ำ บุญถึงเร็วขนาดเนาะค่ะเนาะ สงสัยเพิ่นก็สิ คือว่านั่นล่ะ บุญไปเร็ว เพิ่นก็เป็นห่วงเอฟซีพร้อมเนาะ ปกติปู่ทุกปีปู่บ่ได้มาให้แนวทางตัวเลขเนาะค่ะ แต่ว่า อันนี้ก็ยังห่วงเอฟซีแฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอยู่เนาะค่ะ วิทยุประกาศแล้ว รางวัลที่ 1 เลขใหญ่ 451370 เลขท้ายสองตัวก็คือ 39 เนาะค่ะ เพิ่นว่า 39 บ่แม่น 93 อันนี้ก็อย่าฟ้าวเว้าไปเด้อ เอฟซีก็ได้ หาจั่งใดก็อย่าเอาไว้นำเนาะค่ะ <laughs> เอาไว้นำ บ่แม่นว่าบ่เอา คันเพิ่นว่าบ่แม่นก็อย่าสิฟ้าวนั่นเนาะ แม่นบ่ปู่ ปู่ให้มาแล้วก็สิแม่นนั่นล่ะ ตามนี้อะ เอ้า เฉลยแล้ว เอฟซีแคปไว้เบิ่งเนาะค่ะ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจทางช่องโจพารวยแม่เด้อ เอาปู่ ทับไว้เพิ่นโลด เอ้า ตัวใดสิออกก็ทับไว้เพิ่นโลด แม่นบ่ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ <laughs> เว้าหมดแล้วนี่ เอฟซี โจเว้าไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิชอบทำบุญน่ะเนาะ ถวายน้ำนี่ล่ะ ถวายมื้อนั้นเนาะ เทิงถวายน้ำ เทิงถวายเพลพระ โรงทาน สร้างโรงทาน ปู่ก็สิมักแฮงนี่ ชอบแฮงล่ะ เพิ่นให้เลขเข้าเทิงบนเทิงล่างแหม ก็สิว่านี่ งวดนี้ก็ได้ทำบุญถวายหนึ่งคันรถแล้วคือกัน ถวายแล้วหนึ่งคันรถ แล้วก็มาย้ำให้แล้วเนาะค่ะ วิทยุย้ำให้เด้อ เอฟซีเด้อ ย้ำให้แล้ว เอา แคป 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 วิทยุเครื่องใหญ่ประกาศผลแล้วเนาะค่ะ 451370 เลขล่างสองตัวคือ 39 บ่แม่น 93 แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกลับนำแน่นี่ อันนี้ รู้บ่นี่ อย่าลืมเอาล่างไปบน อย่าลืมเอาบนลงล่างนี่ เอฟซีเด้อ กลับเอานำแน่เด้อค่ะนี่ กลับเอานำ กลับเอานำนี่ นี่ นี่ นำนี่ กลับด้วยเด้อ เอฟซีเด้อ เพิ่นจ่มเรื่องวันนี้ ผู้ใดเว้าหยังเพิ่นก็ฮู้เบิดเด้อค่ะ ผู้ใดเซาเพิ่นไปแล้วเนาะค่ะ ไปจ่มให้เพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็ฮู้เบิด เพิ่นว่าได้ยินเสียงดังอยู่นะ เสียงดังหลายเนาะ เอ้า สำหรับบางคนนะคะ ไม่ได้พูดถึงทุกคนนะคะ อาจจะเป็นบางคนเนาะค่ะ ปู่ เอา จูนปู่ได้แหวนนี่ เป็นตัวแทนปู่ จับมือเขียนให้ออกเด้อบัดนี้ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เนาะค่ะ เหรียญก็ยังพอมีอยู่เด้อค่ะ เอฟซี เหรียญปู่ใด ผู้ใดอยากได้เหรียญปู่ เดี๋ยวนะ นี่เนื้อเงินเนาะค่ะ เหรียญยังพอมีอยู่เด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้นี่ นี่ค่ะ ผู้ใดอยากได้เหรียญปู่เนาะค่ะ นี่ งามงาม แอดก็บ่ทันได้ใส่กรอบอยู่ เนี่ย ไว้แขวนคอเนาะค่ะ ใส่แขวนคอ ใส่สร้อยเนาะค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่หน้ารถก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ยันต์นะโมเนาะค่ะ ยันต์โภคทรัพย์ เปิดโภคทรัพย์ งานเงินโชคลาภ อำนาจวาสนาบารมี รวมอยู่ในยันต์ ในเหรียญของปู่สีเงินรุ่นหนึ่ง รุ่นแรกเลยเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้เหรียญทองแดงก็ยังพอมีเนาะค่ะ ทองแดง แล้วก็เหรียญเนื้อเงินเนาะค่ะ ยังพอมี ผู้ที่บ่ทันได้ อันนี้ก็เอาให้เบิ่งเนาะ ก็รายการเดิม บัญชีอาจารย์ บัญชีแฟนอาจารย์เนาะ อันนี้แฟนอาจารย์ก็ให้แนวทางตัวเลขมาแล้ว รีบไปบอกเพิ่นเด้อซั่น เดี๋ยวคันแม่นว่าปู่มาย้ำอีกเนาะค่ะ ถ้าปู่มาย้ำอีกจั่งใด แอดก็สิมาออก มาลงช่องให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ถ้าแฟนอาจารย์ฝันว่าจั่งใดอีกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็วันที่ 9 เพิ่งวันที่ 9 เนาะค่ะ ก็เหลืออีกอยู่ 7 มื้อ เหลืออีกอยู่ 7 มื้อ ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยก็สิออกเนาะค่ะ ก็วันนี้มีแนวทางเพื่อนบ้าน แนวทางเพื่อนบ้าน สิเอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็แล้วแต่เนาะค่ะ ก็แล้วแต่จัด แต่ว่าอันนี้เป็นของรัฐบาลไทยเนาะ ก็ลองเบิ่งค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยแหน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเนาะค่ะ คลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องทางรายการ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานให้ถืกรางวัลที่ 1 พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้รวยๆ รวยยิ่งๆ ขึ้นเนาะค่ะ รวยแล้วก็แฮ่งรวยไปหน้า สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ